เห็นเต่าหมูบอยู่โอ้ยเพิ่นจำศีลบ่เนาะทางเดินจงกรมนี่เอาไปเอามามายกขึ้นเบิ่ง
เป็นรูปลักษณะจังซี่เลยแม่นบ่อาจารย์บ่มีหยังข้างในก็บ่มีแม่นบ่ตอน
เป็นจังซี่เลยครับ มีมีมี
อ๋อครับอาจารย์
มีกระดูกกระหยังเพิ่นผูหมดแล้วถือว่าเฮาบ่ได้ฆ่าเอาออกก็เลยล้างกินยังยังอยู่เด้นี่
อ๋ออาจารย์เอาออก บ่
กินเพิ่นยังยังอยู่เด้นี่
อืม
เอามาว่าเหมือนกับว่าเพิ่นตายให้ใหม่ๆก็เลยแปลกว่าความฝันนี่
ครับ
ไปมันก็แม่นอีหลีก็เลยบวงสรวงอยู่หั่นเลย งวดวันที่สิบสี่งวดที่แล้ว
ครับ
บวงสรวงอยู่อยู่ทางเดินจงกรมหั่นเลย นั่นล่ะก็เลยได้เต่าตายไพ่ก็เลยอธิษฐาน ว่าอยากเฮ็ดกฐินให้ปู่แปดศอกให้เล่าเทพเทวดาเพิ่น ก็ขอให้โชคให้ลาภเด้อ เออให้เพิ่นได้ซื้อกองกฐินให้เพราะว่าอาจารย์ซื้อหวยบ่ได้เนาะ
อันนี้ของแท้เนาะอาจารย์เนาะบ่แม่นของปลอมนี่เนาะ
ครับ ครับ อันนี้ของแท้ครับอันนี้ของแท้เต่าเพกตายพาย เออ
อืมมีเลขบ่ล่ะอาจารย์อยู่ในหั่นอยู่หลังเตาหลังเตาบ่เบิ่ง
เมื่อ ครับ ก็ก็ยังก็ยังบอกว่า
เอ้าแต่เก่ามันมีตัวเลขดิ
เอ้า ก็เบิ่งเอาครับแต่ว่างวดที่แล้วก็เลยตีเพิ่นเป็นสี่ดิ
หมูตีเต่าเป็นสี่
ตีเท่าเป็นสี่อาจารย์เป็นหกกันนะเพราะว่าไปเอาเต่าดิ
อืม โอ้ครับ
มันก็เลยออกสี่หก อืมก็มาตีตัวนี้อีกดิ ตีเต่าตัวนี้อยู่ ว่าเต่านี่จังได๋ก็เป็นสี่ แต่ว่าเฮานี่เป็นหกบ่หกก็ห้านะ นั่นล่ะ
โอ้มันสิมีเลขเด็ดอยู่เดินำเพิ่นนี่
เออเอา เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นน่ะ
เบิ่งน้ำท้องน้ำหยังเพิ่นน้ำหลังเพิ่น
เบิ่งท้องมันเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูห่วยห่วยให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่แต่เที่ยเขาเจ้าเห็น
นั่นเด้เลขห้าแปดเพ้อเวอร์อยู่หั่นนะ
เออเบิ่งดู
เห็นตัวไหนเนาะครับ
เออเอา
อืมห้าแปดแล้วหั่น
นี่ผู้ใดผู้ใดเห็นก็เบิ่งแหน่เด้อครับเด้องวดที่แล้วเพิ่นให้หกสี่นี่
ห้าแปดห้าแปดพี่น้องห้าแปด
เออเอาเบิ่งคักๆดูนี่
ห้าแปด
เออ เอาห้าแปดคันห้าแปดคือยิงปืนนี่นี่
หมุนสิดู
เออ
หมุนสิหมุนสิอาจารย์ครับครับเออหมุนหมุนจังสิหมุนเออหมุนทางนี้เออทางจังสิก็ได้เนี่ย
งุบจังซี่บ่ จังซี่บ่ เออเอาหมุนคางหมุนคางเอาหมุนคางเออ
ให้เพิ่นนอนจังสิฮะ
เออให้นอนเบิ่งด้วยให้โชคให้ลาภเบิ่งด้วยพญาเต่านี่ก็เด้ให้เป็นบุญกุศลเด้อโปรดภัยพี่น้องเด้อ
ส่องเอาเด้อพี่น้อง
เออ เพราะว่าสิได้อัน ปักปักกฐินแล้วเด้สิได้เฮ็ดบุญใหญ่เด้ เอา
ส่องเบิ่งส่องเบิ่ง
เออซองเบิ่งแล้วก็เว้าให้ฟังแหน่เด้อพี่น้องพี่น้องเว้าให้ฟังแหน่ว่าเป็นจังได
หาเพิ่นหาเที่ยเพิ่นมาให้โชค อ่าสิเอาตามพศก็ได้แล้วแต่สายตาพี่น้องเด้อเห็นบ่คือกัน
เออ อืม อืม
ส่องเบิ่งส่องเบิ่งพี่น้อง
หันมาพี่จักหน่อยเนี่ย
เออนั่นโชคไส้ก็ตาดีเถอะเด้อหันโชคไส้ก็ได้
เอาเบิ่งเด้อเบิ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับเบิ่งคักๆเออ
แงก เงยขึ้นจักหน่อยนะ
เออ
เอาง่ายๆ
โอเคครับ
เอา
ขึ้นจังน้อยอาจารย์
เงยเตาขึ้นจักหน่อยนะบ่เห็น
เออเงือกขึ้นจังซี่เห็นว่าเอาให้
ครับนั่น
อืม
เบิ่งดู อันนี้คือเตาเพก
เห็นตัวใดน้อโชคไส้
เออ เบิ่งดูเบิ่งดูโชคชัยเห็นตัวใดโชคชัยเห็นตัวใด
โอ้ผมก็
เออ
เห็นตัวใดบ่บ่เห็นเลยจักเห็นตัวใด
ตาเห็นหากับแปดแล้ว
อืม นั่นแหละเออสอพระโชคเพิ่นเห็น
อืม
ห้ากับแปดเด้อพ่อพี่น้อง ครับสอพระโชคเพิ่นเห็นห้ากับแปด
คันผู้อย่างหนึ่งก็สิว่า คันคือเลขสามก็แม่นตัวหนึ่งคือยังเลขสาม
อืม อืม
สิบสามนะครับ
หรือสิสาม
อืม
สามแปดห้าสามห้าแปดเหรอ
เห็นตัวใดน้อ
เออ
จะเห็นตัวใด
สิบสาม
สามสี่ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง
สิบสาม เห็นหนึ่งสาม
เห็นหนึ่งสามบ่
ครับ
เอา มีพ่อพี่น้องเฮาเบิ่งบ่ล่ะทักมาบ่ล่ะว่าเห็นตัว
อืม
อืม
ใด
มันก็สิค่อยมีอยู่นี่
เออ
อืมเดี๋ยวเพิ่น
ละเพิ่นบ่ทันได้
เอา
ก็ค่อยเข้ามาเบิ่ง
ทักมาอืม
อืม ให้เพิ่นทักมาเบิ่งเด้อ
พี่น้องเพิ่นว่าสามหาว่าซั่น
อืมอ่า
สามห้าบ่เอา
ตาไปตามมันเนาะครับ
เออเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อแต่งวดที่แล้วเพิ่นให้สี่หกหกสี่
อืม
อืม
คือเต่าตัวนี้
ครับ
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาคือกันว่าอาจารย์สมหวังนี่ฝันว่าจังได๋ว่าซั่น
อืม โอ้ความฝันที่แรกเด้พี่น้องฝันว่า พระอาจารย์เพิ่นเอารถสิบล้อมาให้มีแต่เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้สาว อือเขาว่าเฒ่าเขาว่าเฒ่าดอก ล่างรถสิบล้อให้เนาะเฮ็ดจังได เออฝันต่องวดนี้นี่
ครับ
บัดต่อมาเขาเอาเป็ดมาให้เต็มแม่น้ำ อืม พ่อปักพ่อปักกฐินปุ๊บบัดนี้เขาก็ พระเจ้าตากเอาปืนเดือนสิบหกมายิงขึ้นสี่ทิศดีใจ
เอาลงซาปะอัน
เออ
อาจารย์เอาเอา
อาจารย์ว่าไว้ก่อนครับ
เออ
ไว้ก่อน
เอาว่างไว้เนาะ
อืม
ครับ
คุยกันไป
อืม
เอาเพิ่นเลขเต้าก็เห็นบ่คือกันเด้อพี่น้องพศเห็น สามเห็นแปดเห็นห้าอืมเลขอยู่ตัวเต้า
อืม แต่ว่า คือในความฝันในนิมิตนี่ ไอ้ ในความฝันนิมิตที่อันนี้สิเว้าให้ฟังเนาะในความฝันที่อาจารย์ได้ตีไว้ เออว่าเริ่มต้นการฝันจังใด เออ ฝันว่าจังใดฝันตั้งแต่ที่แรกนะฝันกษัตริย์กันฝันกษัตริย์นี่ก็สิเป็นเก้าหนึ่งแปด ห้าเก้า คือกษัตริย์นี่ดิ เออคันกษัตริย์นี่ห้า
ครับ
อ่าเก้าหนึ่งแปดห้าเก้าคันกษัตริย์นี่คันฝันกษัตริย์นี่ก็ได้ เออ บาดนี้ก็ฝันกบคันฝันกบก็คันฝันกบมันก็สิเป็นเก้าสี่ คันฝันกบ เออ กบกับหนูก็สิเป็น เจ็ดหนึ่งสี่ เออ คันเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสามสามสี่คือกบกับหนูดิ
ครับ
คันกบกับหนู อันนั้นอันนี้อาจารย์ก็บ่ทันได้เสี่ยงเบิ่ง เออบ่ทันได้ไปเสี่ยงเบิ่งว่าหวยมันสิเป็นตัวใด เออแต่ว่าตัวที่เสี่ยงก็สิมีอยู่
อืม
คันบ่ทันได้เสี่ยงมันต้องเสี่ยงทีละโตทีละโตตัวใดที่เฮาฝัน
ไม่อาจารย์จะเสี่ยงหลายเลยเด้อ
ครับต้องเสี่ยงเบิ่งว่าคัน คันเฮาเอาหวยนี่เอาหวยอาจารย์เสี่ยงหลายอยู่เด้แต่ว่าแต่ว่าหวยตัวใดเขาเอามาให้กับได้กินนี่คือมันสิอยู่ตัวนั้นนะ
อ๋อครับจะเสี่ยงหลายคันเสี่ยงหลายมัน
เออมันมันนี่มันสิอยู่ตัวนั้นแต่งวดที่แล้วนี่
เสี่ยงจะคู่สองคู่
งวดที่แล้วนี่เสี่ยงอยู่เสี่ยงอยู่สามคู่
ครับประมาณนั้นน่ะดี
เอ่อเสี่ยงไอ้ ไอ้ เสี่ยงหกสี่ กับเสี่ยงเจ็ดสองกับเสี่ยงหนึ่งกับเสี่ยงเก้าหนึ่งสี่
เอาเพื่อนสำหรับมื้อนี้ตัวที่เสี่ยงแล้วก็มีเห็นบ่อาจารย์
เออ ครับ ครับตัวที่เสี่ยงแล้วก็มี เออตัวที่เขาเสี่ยงแล้วก็มีแต่ว่าการที่เขาให้กินนี่ อ่ากับการที่เอาของเขาเขาเอามาให้นี่มันคือจังแปลกแท้งวดว่างั้นเขาคุ้ยไว้สองตัวบนนี้
ครับ
ครับ
งวดว่างั้นเขายกคุ้ยคุ้ยงามคุ้ยสองตัวอุ้ยค่ะคืออย่างนี้
อืม
เออ ก็มันก็เลยแตกบนแตกล่างสินะครับอืม ถ้าเว้าเลี้ยงไก่เว้าเว้าเลี้ยงปืนนี่ปืนนี่มันก็มีแปดแปดสามนี่ปืนนี่กับหนึ่งศูนย์แปด คือปืนนี่นี่ ประเภทปืน ขันเป็ดกับไก่มันก็สิมีแปด แปดศูนย์เก้า อ่าเจ็ดแปดเก้านี่คือเป็ดกับไก่ เออ สุดท้ายก็คือคนตาย สุดท้ายฝันเห็น อ่า ฝันเห็นพี่แต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วล่ะพี่เขยนี่ตายไปแล้วแต่ว่ามาฝันเห็นเพิ่น เออมาฝันเห็นเพิ่นเพิ่นตาย ตายบัดนี้คนแห่เพิ่นคักคักเออคันตายอาจารย์ก็ตีตีตีเก้าศูนย์ห้า หรือเก้าศูนย์สี่นี่ล่ะ
ครับ
เออคันคนตาย เคยเคยฝันอยู่ หมู่ฝันเห็นหมู่หมู่ตาย งวดนั้นมันออกสามตัวเลย ฝันเห็นหมู่ มันบอกว่าเอ้าว่าซั่นเด้คุยกับหมู่เคยฝันน่ะ เว้ยว่าซั่นเด้ มึงคือตายไปแล้ว มึงมึงคือไปนอนห้องเย็นพุ่นมึงก็ได้ฟื้นขึ้นมาตายไปแล้วกูฟื้นขึ้นมา กูก็ไปนอนในโรงนั่นแหล้วนอนห้องเย็นพุ่นแล้ว บอกเขาไปซื้อว่ากันเจ้าซื้อไว้ตัวนี้งวดนั้นมันออกห้าศูนย์สี่เนาะ มันออกห้าศูนย์สี่เลยดิ เออ คันซื้อตัวนี้หมดเจ้าจะไปใส่แล้วนั่งกินเบียร์รอกินเบียร์รอรอดว่าซั่นได้กี่ มันก็ออกห้าศูนย์สี่นี่
ออกตรงเป๊ะ
ออกตรงเป๊ะเลยออกทั้งสามตัวแต่ว่าอาจารย์ก็ฝากให้เจ้าซื้ออยู่เขาเจ้าคืน หวยตัวเดียวเคยฝากเงินพันหนึ่งพุ่นนี้นี่เขาเจ้าคืนนี่ ให้ซื้อพันหนึ่งเลย พอความมั่นใจของเขามันมาออกอีหลีบัดนี้เขาก็เลยเจ้าซื้อตัวนี้บ่ล่ะบ่ว่าโอ้ยขับไปซื้อขับไปซื้อซื้อตัวนี้ไปซื้อมาแล้วเจ้ามานั่งกินเบียร์รอแล้วเด้อว่าซั่นห้าศูนย์สี่มันออกห้าศูนย์สี่เลยกันเป็นพันหนึ่งวันนั้นมันบ่ได้บ่หน่อยเดียนบ่ เขาคืนเงินมาให้ว่านี่คือฝันคนตาย โชว์ความฝันให้ฟัง นั่นล่ะเออเฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิให้เพิ่นเบิ่งเลยบ่
เดี๋ยวเพราะว่า
เออ เออ
เดี๋ยวรอสักพักมิ้นนี่ตัวใดแน่อาจารย์บอกไว้เลยครับ
ครับผม ครับหวยที่
เชิญเด้อครับบอกให้พี่น้องเพิ่นฟังไปเรื่อยๆมีตัวใดแน่เลขเข้าสำหรับมื้อนี้ที่สิเอามาโชว์นะครับ
ครับ เออ <coughs> สำหรับมื้อนี้ที่อาจารย์จะเอามาโชว์เนาะครับ อืม ที่มาโชว์ให้กับพ่อพี่น้อง ครับ ที่ตีไว้มื้อนี้ อ่าก็มีอยู่เอ่อ หนึ่งเก้าแปด ครับ
หนึ่งเก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสี่
เขียนนำเด้อพี่น้องเขียนไว้
เออ
หนึ่งสี่
ถ้าเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
เออเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็ เก้า ศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
เออแล้วก็ เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ครับ อ่าอีกต้นสองตัวก็คือ หนึ่งแปด
ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมสามสี่ นำ
มันมีที่มาที่ไปจังไดอาจารย์เลขซุ่มนี่
ครับ
เลขม่วนนี่ครับผม
คือเลขม้วนนี่ เป็นอย่างอาจารย์เนี่ยก็เขียนไว้ว่า ที่มาที่ไปของเพิ่น เพราะว่าความฝันนั่นที่ที่แรก
ครับ
อัน หนึ่ง คิดว่าจังไดเพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเพราะว่าได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นคัก
ใช่
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลทั้งได้ปักกฐินให้เพิ่นโอ้ยว่าซั่นเออ แต่บอกเพิ่นปู่เอ้ยว่าซั่นให้เป็นบุญเป็นกุศลได้เพิ่นโชคดีเด้อให้มีเงินมีทอง ปักกฐินเด้อปู่เด้อให้ได้เฮ็ดกฐินให้ปู่เด้อให้เพิ่นได้กินได้ทานนำเด้อพุ่นเรา
ครับ เอาพี่น้องเอฟซี
ช่วงช่วง
ครับ
แคปหน้าจอเด้อครับ
กฐินแล้วที่ใกล้ใกล้กฐินแล้ว
อืม ครับเพราะว่ากฐินกับปักแล้วเด้อให้แล้วเด้อ วันที่สามสิบมื้อโฮมวันที่สามสิบเอ็ดมื้อทอดเด้อตุลาคมออกพรรษาวันที่ยี่สิบเก้าพอดี เพิ่นก็มาบอกวังศีลวังหันล่ะให้บวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้าว่าซั่น
ครับ
เออบายสีก็เหมือนเดิมบายสีเหมือนเดิมเลยคือบายสีพระธาตุนี่ครับ เก้าสั้น เออบายสีพระธาตุพนมนะ
บายสีไง
ครับ เก้าสั้นเพิ่นให้เฮ็ดเก้าสั้น ก็ได้กัดเฮ็ดแล้ว เออเพิ่นว่าจังได๋เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลกทุกคนโชคดีร่ำรวยนั่นล่ะ ครับเฮ็ดจังไดก็ได้ ให้เป็นบุญเป็นกุศล